หอยหวานหรือเปล่าต้องชิมก่อน
ต้องชิมก่อนนะ ขอชิมก่อนนะ
<laughs> ไม่ถึงหอย
หอยหอยหวานอันนี้แหละ
หอยโอเค โอเค อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง
มันดึบดึบดึบอีกแล้วอ่ะ
มันดึบดึบดึบแบบทุกอันเลยเหรอ
อืม
ขอปูไข่ดองเท่านั้น
หอยสดไหม
ขอสดมาก สดยิ่งกว่าของดิฉันอีก
ไม่ถึงหอย <laughs> เลิศ สวัสดีครับวันนี้PromPlayนะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมากินอะไรที่แบบว่าสดสดใหม่ๆอืม
สวัสดีค่ะ แต่ก็คือร้านอาหารทะเลที่อยู่ในศูนย์การค้าพรอมเมนาดานั่นเองนะคะชื่อว่าร้าน
ว้าวครับผม
Sea Fresh บอกเลยว่าเป็นร้านลับเล็กๆเล็กๆแต่คุณภาพแน่นครับร้านจริงๆ
ครับผมซึ่งตั้งอยู่ที่ศูนย์อาหาร
นะ
Promenada Food and Drink Corner นะครับผมซึ่งจะลับแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ค่ะ ตามมาเลย
โอ้โหนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าเกือบทุกเมนูนะครับผมของทางร้าน Sea Fresh นะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ
พร้อมทานแล้วตอนนี้เอาง่าย
อยู่ข้างหน้าเราแบบอลังการมากๆ อยากให้ดูเนี่ย
จริงๆนี่หอยเชลล์เลยว่า
อยากให้ดูเนี่ยกุ้ง ไอ้หอยนางรมหอยนางรม
อะไรดิเออหอยนางรมหอยนางรมน
ใหญ่เท่ามือดิฉันเลยนะคะ
ี่
ดูค่ะ
แต่เล็กกว่าหน้าผมอยู่นะเพราะหน้าผมใหญ่ไม่ใช่
ไม่ใช
โอ่เคมานั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มที่เมนูแรกที่เขาบอกว่าเริ่มต้นที่สิบบาท
ใช่ สิบบาทเท่านั้นนั่นก็คือ
โอเค
คางปลาหมึกค่ะ
คางปลาหมึกเมื่อกี้เกือบพูดคางกุ้งแล้วลืมไปว่ากุ้งไม่มีคาง
นี่ <laughs> คางปลาหมึกกับปลาหมึกย่างเนาะอันนี้เริ่มต้นแค่ไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะคะแค่สิบบาทเองถูกมากๆเลย
อ่าฮะ ด้วยเอาด้วย
แล้วก็ให้อยากให้ดูนะว่าชิ้นใหญ่มาก
นี่ มาก นะครับผมโอเคแล้วเรามาชิมว่ามันรสชาติยังไงบ้าง
เนี่ย ใช่ ต้องจิ้มน้ำจิ้มสามรสด้วยนะ
จริงเขาบอกว่าน้ำจิ้มที่นี่แซ่บเวอร์บอกเลย
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย อืม
ที่เคยกินร้านอื่นแบบที่มันราคาเท่ากันอะ
อืม
สิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยคือความแข็ง
ใช
และเหนีย่ว
ใช่แต่ที่นี่ไม่เป็นไงที่นี่เขากินไปแล้วเขานุ่มจริงๆแบบ
แต่อันเนี้ย อืม จริงโอเค
ไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะคะตัวนี้
มาที่ ตัวต่อไป ก็คือ หนวดหนวดไหมชิมมาเหมือนกัน
ได้
นะคุณชิมหนวดไปเดี๋ยวเราจะชิมลวกจิ้มนะครับลวกจิ้มก็เป็นลวกจิ้มทะเลนะครับผมมีปลาปลาเส้นกุ้งเขาเรียกว่าอะไรเกี๊ยวปลาเออนะก็เป็นเครื่องปลาแหละ
ใช่ อันนี้หมูปลาหมึก
อืมดี
อร่อยมาก
ปลาคือแบบคือรู้ป่ะว่าการ
ปลาเป็นไงบ้าง
การกินซีฟู้ดนะครับผมสิ่งที่จะสามารถชูโรงได้ก็คือน้ำจิ้ม
ใช่ที่พูดเลย
จริง
น้ำจิ้มกินกับปลาหมึกย่างก็อร่อยมาก
ๆจริงๆถ้าต้องกินอีกคำอ่ะ
มันแบบมันแซ่บแล้วแบบ มันนัวจริงๆอ่ะอืม
<laughs> อือหือคราวนี้มาที่ปลาหมึกกล้วยคุณปลาหมึกกล้วย
ปลาหมึกกล้วย
บอกเลยนะครับว่า
อยากให้เห็นตัวว่ามันตัวใหญ่มากๆจริง
นี่ คุณผู้ชมดูเฮ้ย
ๆนี่สุดยอด
เฮ้ย ใหญ่เด้อ
อยากกินแล้วเนี่ยอยากกินแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
อ่ะชิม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 ผมบอกเลยว่าแบบ
Oh no!
น้ำลายแตก
น้ำลายแตกต้องปาก
อืมอืมแบบ
อืม
โอ้ยเลยดีดีมากน้ำจิ้มเขาดีจริงๆบอกเลย
คือน้ำจิ้มอ่ะยิ่งชูโรงให้พวกซีฟู้ดอ่ะ
ถูกต้อง
อร่อยขึ้นมาแบบ
ถูกต้อง
รสชาติคือมันเด่นอ่ะและที่สำคัญนะพวกอาหารทะเลที่ร้านนี้นะคะไม่คาวเลยค่ะ
ครับ ถูกต้อง
กินไปคือไม่ได้กลิ่นคาวอะไรอะไรใดๆเลย
เออว่ะ ใช่จริง
จริงใช่ไหม
จะไม่หมดจะมีที่หอยอยู่
อืม
อ่ะเรามาเริ่มหอยเอาไปคุณเอาหอยนี้ไปเดี๋ยวเราเอาหอยแครงมา
อันนี้ก็คือหอยหวานนะคะ
นี่ สดสดนะจ๊ะ
นี่หอยแครง
สดๆก็คือยังไม่ตายไม่ใช่ก็จะดูทารุณไป
หอยหวานจ้าหอยหวานหอยหวานยั่ว
<laughs> หอยหวานหรือเปล่าต้องชิมก่อน
ๆต้องชิมก่อนนะขอชิมก่อนนะ
<laughs> ไม่ถึงหอย
หอยหอยหวานอันนี้แหละ
หอยโอเค โอเคอืมถ้าพูดถึงความสดอ่ะ
อ่ะหอยแครงเป็นไงบ้าง
ถ้าบอกยังไม่ตายก็เชื่อจริง <laughs> จริงๆ
หอยหวานก็เหมือนกัน
อืม
คือมันสดมากแล้วแบบที่ชอบจริงๆคือมันไม่คาวที่พูดจริงๆว่ามันไม่คาวเลย
จริง
คือมันเหมือนยังไม่ตายอ่ะแต่เขาเขาลวกในเวลาที่พอเหมาะมากหอยหรือเรา
อืม หรือยังไม่ตาย <laughs> เรานี่ใกล้ตายแล้วอีกนิดนึงนะเมนูถือว่าตัวใหญ่เอาคนละตัวเลย
หอยเหมือนกัน ได้
โอเค
วิธีการกินหอยนางรมนะเขาบอกว่าต้องบีบมะนาวลงไป
ครับ ใช่นี่คุณดักขอบอกก่อนนะ
เนี่ยคืออยากให้ดูความอลังการของมัน
ว่า มันยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก
เทียบกับหน้า
ๆอืม
ซึ่งหน้าเราก็ใหญ่กว่าหอยอยู่ดีใหญ่กว่าทุกอย่าง
<laughs> ใช่ นะ
แต่เทียบกับมือนี่ขนาดเท่ามือเลยนะ
จริง
ขนาดเท่ามือเลย
เขาบอกให้บีบมะนาวใส่ก่อนอ่าเราบีบ
ใช่ มามาเราบีบมะนาวว้าย
เป็นตะแสบคักบอกเนอะ
มีผักรสหรือน้ำอันนี้น้ำจิ้มก็ได้นะ
อ่ะใส่เลย น้ำจิ้มพริกเผาก็ได้
ได้
อ่า
หรือจะกินสดๆก็ได้เขาก็บอกว่าอร่อยเหมือนกัน
ตามอัธยาศัยแต่เราก็ขอกินน้ำจิ้มสามรสนะครับเพราะว่า โหอยากให้คุณ
แล้วก็ไปใส่น้ำจิ้มสามรส
อืม คุณผู้ชม
คือ คือช้อนเอาไม่อยู่อ่ะ
คุณผู้ชมมันใหญ่แบบ
มันเกินช้อนออกมา
นะโอเค เริ่ม อืมอืมอืม มันยุบยุบยุบอืม ไม่คาวเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
ไม่มีแม้แต่คาวๆเลย
อืม
แล้วน้ำจิ้มกินกับนี้อร่อยมาก
ดีจริงไม่โกหกด้วยอ่ะ
อืม
รู้เมนูเลยอ่ะยังไม่เหลือยังเหลือกุ้ง
ยังเหลือกุ้งแต่หอยนี่คือแบบที่สุดแล้ว
เออ แต่หอยดี ดีมากโอเคมาเริ่มที่กุ้งเผา
มามาที่กุ้งกันนะคะ
โอเคอ่ะหยิบเลย
ให้ดูกุ้ง
อ่ะ แบบรีวิวแบบรีวิวเหมือนเครื่องสำอางเครื่องสำอางเออ
รีวิวรีวิวบิวตี้บิวตี้บล็อกเกอร์ เนื้อแน่นแบบแน่นมาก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 เนี่ย
ไม่ถึงเนื้อผม
เนื้อกุ้ง
อ๋อกุ้งโอเคโอเค
หน้าพี่ซันฟินไปไหม ฟินไปไหม
คือ
บรรยายออกมาเป็นคำพูดหน่อยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเขารู้หน่อย
ดุบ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 จริง
มามาลองมาดูกันนะ
เจ้า กินเลยว้าวดีไหม ดุบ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 
เนื้อมันแน่นแบบแน่นข้างในมันเต็มคำเต็มชิ้นเต็มคำ
เออ นะ ดี
อร่อยมาก
คราวนี้มาที่ตัวไฮไลท์ของเรา
นั่นก็คือ
ปูไข่ดองจ้า
เนี่ย
ปูไข่ดองนะจ๊ะพี่จ้าโอ้โหบอกเลย อ่ะ
ปูไข่ดองเนี่ยอยากจะบอกว่าราคาพิเศษมากๆสองตัวสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ข้าวสวยด้วยนะ
ใช่ จริงนะข้าวสวยนี่
กินกับข้าวสวยร้อนๆนะไปข้าวสวยญี่ปุ่นร้อนๆถ้าไปที่อื่นนี้นะสองตัวตัวละหกร้อยนะ
ข้าวสวยญี่ปุ่น ใช่ ครับ โอ้เหรอ
คิดดูแล้วแบบอยากให้ดูไข่อยากให้ดูเนื้อปู
อ่าฮะ
สุดยอดจริง
ได้ นี่ กล้ามปูนะจ๊ะกล้ามปูนะจ๊ะ
ๆยอด
โอเคมา
อันนี้เป็นดองน้ำปลานะคะ
อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ เอานะ
เอาเลยพี่นางเอาก่อนเลย ตัก
อิตาลากิมาสไม่ใช่
ตักก่อน ต้องกินกับข้าวสวยนี่
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
เป็นไงบ้าง
มันดึบดึบดึบอีกแล้วอ่ะ
มันดึ๊บดึ๊บดึ๊บทุกอันเลยเหรอ
อืม อีกนิดนึงคือคิดว่าปูน่าจะเป็นอยู่อ่ะเอาจริงความสดเนี้ย
ไหนไหน ยุบยุบยุบ
มันเป็นข้าวเลยนะเอสมา
เป็นเสียง เอ เอส เอส เอ็ม อาร์ คือถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงเนี่ยคือแบบยิ่งน่ากินยิ่งกว่าเดิม
จริง อื มอืม ดี
ดีมากนี่เดี๋ยวขอมาที่ตัวไข่ปูบ้างนะ
อ่าฮะ
จะเทใส่ข้าวสวยกินกับข้าวสวยนี่ดูสี
น้ำลายแตก
ดูสี
บอกเลยว่าน้ำลายแตก
คือส้มปากอ่ะภาษาเมืองเรียกส้มปากอ่ะส้มปากก็เหมือนแล้วเจ้า
<laughs> เจ้า
มาจะลองกินแล้วนะ
กินเจ้า เป็นอีกละ
มันดุบดุบดุบเหมือนกัน
นะ เป็นทุกเทปเลยหน้าคือเป็นทุกเทปเลย
มันดุบดุบดุบ โอเค
นะจ๊ะ นะจ๊ะ
อ่ะตักใส่ข้าวสวยตักใส่ข้าวสวย
นะจ๊ะ นะจ๊ะ อันนี้
อ่าน้ำปลาดองเพิ่มเข้าไปอีก
ปลา นี่
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ทั้งสองตัวเลยนะคะตรงนี้โอ้โห
จริง ไม่พูดพร่ำทำเพลงกิน
กินเลยอ่ะ จุบจุบจุบไหม หน้าฟินอีกละหน้าฟินละบรรยายออกมาเป็นคำพูดหน่อย พูด
ดี
พูดหน่อยคุณผู้ชมเขาไม่รู้
ดีแบบ
ไม่มีอะไรจะบอกว่าแบบมันฟินอ่ะ
ดีอ่ะ
กินกับกินอาหารแล้วมันฟินมันเป็นแบบนี้นี่เอง
อืม อืม คือ
ขอลองกินแบบก้านหน่อยได้ไหม
ได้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  บอกเลยนะว่า น้ำจิ้มที่เนี่ยเด็ดมาก เพราะมันสามารถชูลงในพวกของแบบวัตถุดิบต่างๆเนี่ย
ใช่
ได้เด็ดมาก
ใช่
รวมถึงความสดที่เขามี มันการันตีเลยว่า ร้านซีเฟสเนี่ยอร่อย
ใช่
มีห้าดาวให้หกดาวอะ
คือ ให้สิบเลยให้สิบให้ร้อยเลย
เออจริงจริง
คุณภาพคือเกินราคามาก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 นะคะ
เออใช่เพราะอย่างว่าตรงนี้ที่เรากินอยู่นะครับผมเริ่มต้นที่สิบบาทเท่านั้น
สิบบาทเท่านั้น
ใช่แล้วซึ่งถ้าสมมติว่าราคาสูงสุดของเมนูเนี่ยก็ไม่เกินสี่ร้อย
อืมไม่แพงเลย
ก็คือกินได้แล้วจริง
ถ้าไปร้านอาหารทะเลอื่นๆนี่โอ้โหเสียเป็นพัน
ๆจริงๆแล้วแบบกินที่แบบไหนที่สมมติครับพอเมนาด้าวิวแบบโอ้โหหลักล้านมากๆเออนะครับนั่งคือแบบแน่เย็นๆสบายๆเนาะแต่ความสดใหม่เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับผมกับร้าน
ถูกไหมแต่นี้คือเสียหลักร้อยนะ ใช่ นะคะใช่
Sea Fresh นะครับผมที่ศูนย์การค้าพอเมนาด้าเชียงใหม่นะครับผม How to มาง่ายเลยนะครับผมก็มาที่พอเมนาด้า
ค่ะ
Food and Drink Corner นะครับผมร้านเนี่ยจะอยู่ข้างในแล้วก็ติดกับกระจกเลย
ใช่ค่ะ ใช่อยู่ที่อาคารบีชั้นสองนะคะขึ้นบันไดเลื่อนมาเจอทันทีเลย
ครับผม ใช่นะครับผม
หาง่ายมาก
ก็ไงฝากด้วยนะครับกับ Facebook Fanpage Promenada Chiang Mai นะครับก็
ๆนี่อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ
อ่าฮะก็สัปดาห์หน้าหรือว่าครั้งต่อไปเนี่ยรายการ PromPlay จะพาคุณผู้ชมไปเพลย์ที่ไหนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมส่วนโปรโมชั่นเนี่ยบอกเลยว่าเรามีให้คุณเสมอแน่นอน
แน่นอนอย่าลืมนะกดไลค์เพจไว้เลยนะ
นะครับผม ใช่แล้วครับผมก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอจัดการกับพวกเมนูอาหารทั้งหมด
สดอลังการตรงหน้าเราเนี่ย
จริงๆ
อดใจรอไม่ไหวแล้วนะ
เชื่อไหมนะวันนี้นั่งคุยกันตั้งนานเนี่ยความสดยังอยู่เลยอะ
ใช่จริง
กุ้งดิ้นอยู่นะ โอเคสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอปูไข่ดองเท่านั้น
หอยสดไหม
ขอสดมากสดยิ่งกว่าของดิฉันอีก
ไม่ดึงหอย <laughs> เลิศ